นี่แหละครับเน้นไปที่ต้นขาขวาของโรเบิร์ตเริ่มช้ำเริ่มแดงแล้วนะครับเอาละครับ
บริเวณเหนือเข่าทางด้านขวาของโรเบิร์ตครับแดงเป็นปื้นเลยครับมาโลนพยายามจะย้ำเลยครับอาเลยครับตบด้วยหมัดฮุก ปักด้วยศอกขวาล็อกในได้โรเบิร์ตตีมาโลนก็สวนด้วยเข่าขวาคืน
เอาละครับบุกอย่างเดียวโอ้โหแต่โดนศอกครับแล้วเล่นงานฐานล่าง
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, welcome back to Max Muay Thai.
Now's the time that you've all been waiting for tonight's main event. Thailand taking on Switzerland. Ladies and gentlemen, introducing first your Swiss warrior tonight, 21 years of age and representing Singha Deshar Academy. This is Maron Halal.
Ladies and gentlemen, introducing a Swiss warrior fighting out of the blue corner. He representing Singha Decha Gym, 21 years of age. Ladies and gentlemen, Malone Palau. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Nakhon Ratchasima province, 37 years of age, training at Jor Chaiwat Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for ไอ้หมัดทรงพลังโรเบิร์ต จอชัยวัฒน์
พ่อแม่พี่น้องขอเสียงหน่อยสิ Ladies and gentlemen, your veteran of the ring tonight, representing Nakhon Ratchasima, Robert Joe Chaiwat.
เรากลับมาพบกับบรรยากาศในความมันกันต่อครับมาถึงคู่เอกนำรายการครับโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ครับวันนี้จะรับมือสวิตเซอร์แลนด์อันตรายครับมาโรนฮาลานนักชกรูปหล่อจากสวิตเซอร์แลนด์ครับผลผลิตของค่ายมวยสิงหเดชายิม 66 กิโลกรัมครับ
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการกันแล้วครับนักชกในมุมน้ำเงินครับมาโลนฮาลานครับนักชกในวัย 21 ปีจากสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นลูกครึ่งครับสวิตเซอร์แลนด์และก็เลบานอน ส่วนสูง 171 เซนติเมตรครับฝากผลงานเอาไว้ได้ 3 ฟอร์มหลังชนะ 2 แพ้เพียง 1 จากสิงหเดชายิมครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ โรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ครับเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกรุ่นพิกัด 63 กิโลกรัมชื่อจริงชื่อนายมานพเหล่าจันทึกครับปัจจุบันในวัย 37 ปีครับจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาส่วนสูง 164 เซนติเมตรครับ4 ไฟหลังชนะรวดครับแพ้ไม่เป็นครับจากจอชัยวัฒน์ครับนครราชสีมา โดยสทจ๋าครับชัยวัฒน์สุขเดชะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนจะไปเริ่มมวยคู่เอกครับมวยในคู่ที่ 6ในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญครับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงผู้นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลกครับท่านประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระ ต่อเจริญสุข Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mr. อาศิระ ต่อเจริญสุข วันนี้ครับคุณอาศิระจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึก Max Muay Thai ให้กับนักชกมวยคู่เอกประจำค่ำคืนนี้ครับ Mr. Asira will be giving Max Muay Thai medal for the fighters of the main event. ค่อยๆล้วงนะฮะค่อยๆจับนะครับ แซวเล่นนะฮะแซวเล่น เอาขอเสียงปรบมือดังๆกับคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ And now let the main event begin.
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ ประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยผู้ที่นำพาวงการมวยไทยไปสู่ระดับโลก ให้เกียรติขึ้นไปมอบเหรียญให้กับคู่เอกนำรายการในค่ำคืนนี้ครับและท่านผู้ชมครับ ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับมาโลนฮาลานนั่นก็คือชาญฤทธิ์สิทธิ์โอส่วนมุมแดงนี่คือสทจ๋าครับสทชัยวัฒน์สุขเดชะและก็โรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ได้รับการสนับสนุนจากอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนพิมายวิทยาครับผอ.ประจักษ์ธีรพงศธร ซึ่งแล้วก็รองผู้อำนวยการไพลล่มเย็นนะครับให้การสนับสนุนเจ้าโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์อยู่ด้วยครับ
เรื่องเก๋ากระดูกประสบการณ์นี่ไว้ใจเขาได้เลยครับเจ้าโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ครับแม่ระยะหลังนี่อย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวทีเดียวครับ ในวัย
37 ปีครับ
โอ้โห
ส่วนมาโลนฮาลาน4ไฟแพ้เพียง1ชนะ3ครับแพ้คนเดียวนั่นก็คือกล้อง Thailand ครับ
โอ้เราต้องชื่นชมมาโลนฮาลานนะครับว่านี่คือมวยไทยครับมาต่อยใหม่ๆนี่เขาน้ำหนัก70กิโลกรัมตอนนี้
เหลือ66ครับ
โอ้โหนี่แหละครับ คนที่ฝึกมวยไทยเพื่อลดน้ำหนักนั้นดูเป็นตัวอย่างครับ
และที่สำคัญครับ ผมได้โอกาสสัมภาษณ์มาโลนเขาบอกว่า เขาชื่นชอบสไตล์การชกของโรเบิร์ตมาก่อนนะครับไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้จะได้มาเจอกันเองครับ
นี่แหละครับเรียกว่า เป็นไอดอลเลยครับ
แล้วก็คู่นี้เคยเจอกับนักชกคนเดียวกันมานั่นก็คือศักดิ์สิทธิ์ครับ ศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์ทองปอนซึ่งทั้งคู่ก็เอาชนะคะแนนศักดิ์สิทธิ์มาเช่นกัน
พยายามจะตบด้วยฮุกขวาแล้วลงล่างเลยครับมาโลน โรเบิร์ตก็ไม่หนีเลยครับขยับเข้ามาเจอทีบขวา พยายามจะสร้างจังหวะและวางแข้งขวาครับ วางแข้งซ้ายครับโรเบิร์ตเจอหมัดซ้ายสวน
ไม่เป็นมวยทางเดียวกันนะผู้ชมครับซ้ายต่อซ้ายเลยครับล้วงซ้ายล้วงขวาตัดลำตัวครับธนามาโลน
มาโลนนั้นมีลูกฮุกขวาที่อันตรายเลยครับ ต้องบอกว่าสไตล์การชกนี่ ใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้อาวุธมวยเหมือนกันแล้วครับปักด้วยศอกซ้ายสวนเลยครับมาโลน
ครับโรเบิร์ตพยายามจะเหน็บมาครับแต่ว่าวงในเนี่ยมาโลนก็ไม่ธรรมดานะครับเคยฝึกกับระดับยอดมวยเข่ามาแล้วครับ
พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกแล้วครับมาโลนเล่นงานบริเวณลำตัวสลับไม่น่าเจอหมัดซ้ายสวนพยายามจะสวนด้วยหมัดซ้าย ดูว่าหมัดใครแม่นกว่ากันครับ
ครับกระแทก นี่ครับขวาแย่มาก่อนแล้วทิ้งด้วยซ้ายตรงครับมาครับโรเบิร์ตเอาคืนวงในมาโลนลูดแม่ตีไม่ทันครับ
โรเบิร์ตนั้นไม่ชอบวงในเลยครับแต่วงนอกนั้น ยันเช้าเลยครับ
ครับแย่ขวามาโดนฮุกขวาของธนามาโลน
เอาละครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายสวน
พยายามจะค้ำเอาไว้ครับ วางด้วยแข้งขวาครับธนาโรเบิร์ต
พยายามจะสร้างจังหวะเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเจอหมัดซ้ายสวนโอ้โหดูครับ อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
เอาละครับวางด้วยแข้งขวาบ้างครับธนามาโลน
ขวาหน้าของมาโลนนี่อันตรายแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับมาโลน ทิ้งด้วยหมัด 1-2 ขวานั้นพยายามจะทำลายจังหวะของมาโลนเลยครับโรเบิร์ต
เอาละครับโรเบิร์ตจิ้มด้วยซ้ายเป็นมวยที่แพ้ยากครับแม่ในวัย37นี่แข็งแรงนะครับ
อายุนั้นเป็นเพียงตัวเลขแหละครับ นี่แหละครับจุดเด่นจุดดีของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับคนฝึกมวยนั้นร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งครับ มาโลนลงล่างบ้างแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ นี่เป็นคู่เอกนำรายการแล้วครับ จอมอมตะอีกคนหนึ่งของวงการมวยแล้วครับโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ครับ วันนี้เจอกับสวิตเซอร์แลนด์อันตรายครับ มาโลนฮาลาน
ในวัยเดียวกันนี้นะครับที่ยังโลดแล่นอยู่บนผืนผ้าใบนะครับไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์เพชรชิงชัยน้องรักยิมแล้วก็ยังมีกิ่งเพชร
โอ้โห
พยุงลูกบรรทำรวมไปถึงหนุ่มสตึก DPC World ออนไลน์ครับ
แล้วก็กิติศักดิ์ชรัตนชัยแต่ละคนที่เอ่ยมานี่ล้วนแต่มีคุณภาพครับดูครับ
นับรวมกันเฉียดเฉียดพันแล้วครับอายุ <laughs> วันนี้มาเจอกับของสดครับวัย 21 ปีนะครับแล้ววันนี้มาโลนก็ต้องบอกว่ามุ่งมั่นอย่างมากครับได้เจอกับไอดอลของตัวเองครับ
เอาละครับ ยกที่2เริ่มขึ้นลงล่างเลยครับมาโลนกระแทกหมัดยับตบด้วยฮุกขวาโอ้โหสปีดการออกมาของแกทำได้ดีครับมาโลน
ครับเสียบด้วยขวามาโลนลงล่างครับตบด้วยฮุกขวาอีกทีเร่งเครื่องแล้วครับธนาโรเบิร์ต
มาโลนพยายามจะเจาะล่างและถีบขวาไว้โรเบิร์ตทิ้งด้วยหมัดซ้าย พยายามจะตบด้วยฮุกขวาวงในมาโลนเสียบด้วยเข่าซ้าย
นี่แหละครับวงในไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับธนามาโลน
โอ้โหจังหวะลงล่างของแกเอาละครับจังหวะหมัดซ้ายเอาโดนต่อโดนครับหมัดซ้ายของมาโลนแล้วลงล่างเลยครับ
นี่แหละครับเน้นไปที่ต้นขาขวาของโรเบิร์ตเริ่มช้ำเริ่มแดงแล้วนะครับเอาละครับมีศอกขวาศอกซ้ายสลับครับทางด้านมาโลนโรเบิร์ตพยายามจะขึ้นบนกระชากมาตีด้วยซ้ายมาโลนตีด้วยขวาคืน
โอ้แลกกันมันเลยครับ โรเบิร์ตขยับมาพยายามจะสวนด้วยศอก ล็อกล่างเลยครับมาโลนโรเบิร์ตตีด้วยซ้ายมาโลนเสียบด้วยซ้ายคืน
เอาละครับแม่เหนียวครับทางด้านเจ้าโรเบิร์ตครับโอ้โหทิ้งด้วยศอกซ้ายเอาละครับมาโลนเล่นงานฐานล่างครับ
โอ้ย ตบด้วยขวาแล้วลงล่างตามสูตรตามสไตล์ครับมาอีกแล้วครับ รับไปบ่อยๆนี่ไม่เป็นผลดีเลยครับ
ครับทิ้งด้วยหมัดซ้ายพยายามจะเข้าในล็อกล่างตีด้วยซ้ายก่อนครับโรเบิร์ตแต่มาโลนโต้คืน นะครับ โอ้โหแยกครับแยก มาโลนเนี่ยเคยเป็นลูกศิษย์ของลำน้ำมูลมาก่อนนะครับ
บริเวณ เอาละครับสวนด้วยศอกซ้ายพยายามจะล็อกในครับโรเบิร์ตเจอเข่าซ้ายของมาโลน
กระตุกมาโรเบิร์ตตีด้วยขวามาโลนตีคืนเสียบด้วยซ้ายเข้ามาครับโรเบิร์ต
บริเวณเหนือเข่าทางด้านขวาของโรเบิร์ตครับแดงเป็นปื้นเลยครับมาโลนพยายามจะย้ำเลยครับเอาละครับตบด้วยหมัดฮุก ปักด้วยศอกขวาล็อกในได้โรเบิร์ตตีมาโลนก็สวนด้วยเข่าขวาคืน
เอาละครับพับคาไว้ยังตีคืนแม่ได้ไม่แรงพอครับทางด้านโรเบิร์ตเสียบด้วยขวาสกัดไว้ครับมาโลนจิ้มด้วยหมัดซ้าย มาโลนหมุยลงมาเสียบเสียบแล้วเด้งตี
พยายามจะลากมามาโลนกดแขนไว้เลยครับ
เอาละครับบุกอย่างเดียวโอ้โหแต่โดนศอกครับแล้วเล่นงานฐานล่างโรเบิร์ตจิ้มเข้ามามาโลนเด้งตี เอาครับแยกก่อนครับกรรมการณัฐวุฒิสุขะ ลากมากลางเวทีครับ เตือนครับว่าอย่าเกี่ยวเชือกครับ
โอ้พยายามจะลงล่างอีกแล้วครับเน้นเลยครับมาโลน ขวางหน้าไว้อยู่แล้วครับโอ้ยดูครับ
เอาละครับแยกครับแยก เบียดเข้ามาโอ้โหกึ่งหมัดกึ่งศอกเล่นงานช่วงล่างอีกแล้วครับยังไม่เป็นอะไรยังไม่มีอาการครับทางด้านโรเบิร์ต
โอ้ย จังหวะสวนศอกซ้ายของมาโลนอันตรายจริงๆครับโรเบิร์ตล็อกในเต็มด้วยเข่าขวาเจอมาโลนมาพยายามจะบิดเหลี่ยมและตีด้วยเข่าซ้ายนะครับโรเบิร์ต
นี่แหละครับความเก๋าครับของนักชกรุ่นน้าครับ ทิ้งด้วยศอกซ้าย จับในมาโลนหักทิ้งเลยครับ
โอ้โหหลักเหลี่ยมไม่ธรรมดาครับหมดยกที่2ครับ แต่เดียวกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่าแลกกันสนุกจริงๆครับคู่นี้ สมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการแล้วครับไม่มียอมใครครับ โรเบิร์ตนั้นพยายามจะเปิดเกมท้าดวลชวนแลกแล้วมาโลนก็โต้ครับโดยเฉพาะนี่ครับหมัดซ้ายของมาโลนครับ จับปอกเข้าไปตรงเวนใบหน้าของโรเบิร์ตแล้วฟันด้วยศอกซ้ายครับ ดูครับแต่โดนปฏิเสธครับเป็นคนอื่นนี่ต้องมีอาการแล้วครับพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเหมือนกันครับโรเบิร์ต
เอาละครับ
ดูครับศอกซ้ายของมาโลน
คู่เอกนำรายการโอ้โหระทึกใจครับยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับเอาละครับมาโลนวางแข้งขวาทิ้งด้วยหมัดซ้ายเล่นงานฐานล่าง
เกี่ยวได้แล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งและเสริมด้วยหมัดซ้ายครับมาโลนวางแข้งขวาแล้วครับจังหวะเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้ดูครับ speed การออกอาวุธของมาโลนทำได้ดีครับ
นะครับวางแข้งขวามาโลนจิ้มซ้ายพยายามจะเข้าในครับโรเบิร์ต จับได้ตีมาโลนโต้ ลูดมาเสียบขวาแลกกันครับ มาทีต่อทีตีด้วยเข่าขวาครับทางด้านมาโลน
ไม่มียอมครับวงใน โรเบิร์ตขยับเข้ามามาโลนก็ไม่หนีแล้วก็พยายามจะเน้นที่แข้งขวาจังหวะดึงแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายเกี่ยวได้คืนด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้ายคืนเลยครับมาโลนไม่ยอมเสียเปรียบครับ
เอาละครับตีมาก็พยายามจะตีคืนแล้วหักเทเลยครับทางด้านมาโลน เอาละครับบุกต่อครับไม่มีใครถอยครับ โรเบิร์ตพยายามจะขยับ แย่ขวาวางด้วยซ้ายมาโลนเล่นงานฐานล่าง
โรเบิร์ตขยับเข้ามามาโลนก็ไม่หนีแล้วครับวางแข้งซ้ายยังเก็บไว้ได้กับมาโลนแล้วแม่พยายามจะสวนด้วยแข้งขวาแล้วเติมด้วยหมัดซ้าย
มีจังหวะลัดไก่ครับทางด้านมาโลนโรเบิร์ตมาอีกแล้วครับหมัดแข้งซ้าย เสียบซ้ายมาโลนตีด้วยขวา แล้วได้ไหมเสียบด้วยซ้ายเสียบด้วยซ้าย แล้วตีด้วยขวาอีกทีครับ
โอ้จังหวะลัดล่างและตีของมาโลนนั้นทำได้ดีครับ มาโลนขยับเข้ามาวางแข้งขวาเกี่ยวได้เสียบด้วยเข่าซ้ายคืนเลยครับมาโลน
เอาละครับ
ไม่มียอมอยู่แล้วก็มาโลนวางแข้งขวา
ขยับต่อครับทางด้านโรเบิร์ต เล่นงานฐานล่าง มาโลนจิ้มโอ้โหฮุกซ้ายครับ
โอ้ย
มาโดนฮุกซ้ายเล่นงานเข้าไป
เต็มหน้าเลยครับมาอีกแล้วก็พยายามจะลงล่างกับมาโลน พยายามเบียดเข้าหาแล้วก็มาโลน
นะครับวางแข้งซ้ายแม่จั่วลมครับมาโลนแต่ยังวางขวาอ้าวเบิ้ลเข้าได้ครับ จี้เข้ามาใหม่ครับทางด้านโรเบิร์ตมาโลนครับทิ้งด้วยหมัด 1-2 เอาละครับกรรมการเบรกเกมก่อนครับเตือนทั้งคู่ครับต้องออกอาวุธครับ
มาโลนพยายามจะเบียดเข้ามา โรเบิร์ตเตะขวาเตะซ้ายนี่เตะไม่ถึงนะครับมาโลนเก็บไว้ได้ครับแต่ตัวเองวางขวาวืดพยายามจะลงล่าง
ยืนรักษาระยะนะครับทางด้านโรเบิร์ตมาโลนยังเถียงได้อยู่ครับ มาโลนโยกสร้างจังหวะหมัดชุดครับนี่ครับจิ้มซ้ายก่อนแล้วตบด้วยฮุกขวา
ขยับมาวางแข้งขวาอีกแล้วครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายเลยครับมาโลน ไม่มียอมเลยครับเกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัด 1-2 โอ้ยดูครับหมัดซ้าย เต็มหน้าครับแต่โรเบิร์ตนั้นเฉยครับ
เอาละครับไล่เข้ามา ขวามาขวามา
สองดอกครับ
กรรมการเบรกเกมเตือนครั้งที่2อีกแล้วครับ
ขยับมาวางแข้งซ้ายเจอหมัดซ้ายของมาโลนมาโลนวางแข้งซ้าย
เอาละครับจับจังหวะขยับจิ้มด้วยฮุกซ้ายครับ และก็ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการครับในรุ่นพิกัด66กิโลกรัมระหว่างทางด้านมาโลนฮาลานจากสวิตเซอร์แลนด์ครับกับโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์ครับเจ้าของแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกจอมเก๋าจากนครราชสีมา โอ้ด้านล่างมุมแดงผมเหลือไปเห็นครับยอดระดับดาว8นิ้วก็มาครับ
<laughs>
โอ้โหดูครับจังหวะทิ้งซ้ายข้องทางด้านมาโลนครับ
โอ ย
นี่ครับพยายามจะเคาะเข้าไปครับ นี่ครับแย่ขวาเติมซ้าย
โอ้
มาเร่งได้ดีครับยกนี้
โอ้แล้วดูกับหมัดซ้ายของแกนี่เข้าเป้าตลอดเลยครับมาโลน
โอ้ สำ คัญครับการมาดวลกับแม่ต้องบอกว่าไอดอลของตัวเองอ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปที่คุณภูมิบนเวทีกันก่อนครับ
Ladies and gentlemen, before we go to the decision, let's check out our excitement thermometer.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Mobile App.
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner, Blue corner, Maron Halal.
Fight Super Bonus.